สวัสดีครับทุกคนพบกับ krun Ken ในเกม LINE Rangers EP ที่ 19 แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาเริ่มกันที่สูตรลับตำรับ dungeon ที่เข้ามานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่า เอ๊ะตอนเพิ่งเริ่มเนี่ยนะฮะ มันก็จะ lag ๆหน่อยนะครับ ครับ แล้วใน collabo รอบนี้เรามีแจกสติกเกอร์กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปโหลดเอาไว้ใช้กันนะครับ แล้วเราก็มาดูคะแนนเขาวงกตกันนะครับ ที่จบอีเวนต์ผมได้อันดับประมาณ 12,700 นะครับ ทีนี้เราก็จะมีตั๋ว ไว้สำหรับไปสุ่มกาชากันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับว่า ตัวละครรอบนี้ตัวโคลาโบรอบนี้เก่งกันไหมครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และติดตามกันด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรจะฝากไว้ก็ฝากไว้ในช่องคำถามได้เลยนะครับ โอ้ตัวละครโอ้บาซิลนี่น่ารักเหมือนกันนะครับ อยากได้เลยนะเนี่ยไลออสจะเท่โอ้โห ชิวชัก มาดูไลออสกันนะครับไลออสก็จะเป็นสายพลัง มียกเลิกอมตะ และมีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ ส่วนบาซิลก็จะ เป็นสายไหวพริบธาตุไม้นะครับ มีความสามารถใบ้นะครับ และมีระยะโจมตี 999 นะครับ ชิวชัก ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนเซนชิโอ้มี พลังชีวิตเยอะนะครับ แล้วก็มี สะท้อนทักษะครับผม ตัวนี้จะใช้ดีใน Guild War นะครับ ตั้งเป็นตัวแรกๆ แล้วก็ใส่ไอเทมเพิ่มพลังชีวิตจัดเต็มเข้าไปเลยนะครับ มาดูเกียร์กันหน่อยนะครับ เกียร์นี้มีอาวุธธาตุมืดเป็นดาบเคนสึเกะนะครับ ที่ดีมากเลยนะครับ แต่ดาบเคนสึเกะมีข้อเสียคือห้ามเปลี่ยน option แรกนะครับ option ล่างสุดนะฮะที่เป็นอัปเกรดธาตุถ้าเปลี่ยนแล้วเราจะกลับมาไม่ได้นะครับ ส่วน ตัวธนูตัวไม้เท้าของบาซิลครับ เป็นของดีนะครับ อย่าลืม ใคร มี ruby เหลือเยอะ ก็กด นี่เราไปลุ้นกันเลยดีกว่า เกมเพิ่งมา เกมเพิ่งมา บาซิล บาซิล ไลออส บาซิล โอ้โห แชมเปญ7ดาว แม่งตามมาหลอกหลอน ผ่านก่อนเลยดีกว่า5ตัวแรก7ดาวเนี่ยครับผม ไปลุ้น NFT กันหน่อย มูลมืดครับ มูลมืด มา ขอ NFT อ้าว เหรียญ ได้ตั๋วกาชาก็ยังดี ให้เหรียญอีกแล้วเหรอ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปรับของในกล่องของขวัญกันก่อนดีกว่า ไปเอาโปรไฟล์หน่อยนะครับโปรไฟล์เจมนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ แล้วก็รับของ รับรูบี้ก่อนครับ ตั๋วกาชาเดี๋ยวค่อยมารับแล้วค่อยมากดนะครับ เพราะว่ารอบนี้มันดวงกุดอะครับ เปิดมาถึง7ดาวเลยแม่งดวงไม่ดี <laughs> ฮะ ข้ามโฆษณาไปนะครับ ไม่มีตั๋วกาชามาให้อีกแล้ว โอ้ย แต่ว่าถ้าได้ตั๋วกาชามาเสร็จว่าจะไปกดต่อเลยนะแหมไม่ได้ก็ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยไล่ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวค่อย นี่ตอนนี้ก็โอ้ดองของไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ มีขนนกลุงกับขนนกไว้ขนนกว่าเดี๋ยวคงใช้ stage วิ่งเนี่ยแหละครับ เพราะว่า โอ้ยไปดูป้อมไอ้ป้อมคิเมล่าเฟลินไอ้ฟาลินหรือเปล่า <laughs> ฟาลินมั้งครับ น่ารักดีนะครับ ป้อมแม่งเท่ว่ะ สายฟรีอย่างเราก็ ใช้ป้อม ตัวเดิมสายฟรีกันต่อไปนะครับ สำหรับสายเติมก็399ครับ ไปเติมในร้านก็ ถูกๆหน่อยก็น่าจะประมาณ299มั้ง290มั้งครับที่ผมเห็นถูกๆนะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันแล้วกันครับว่าร้านไหนถูกร้านไหน ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอยากรู้ว่าเติมร้านไหนก็พิมพ์มาสอบถามกันไว้ได้นะฮะเดี๋ยวส่ง เดี๋ยวบอกให้ครับผมว่ามีร้านไหน ตัวที่แจกในด่านนะครับก็จะเป็นตัวอิซุมินะครับเป็นครึ่งแมวนะครับ ถ้า skill ก็น่ารักดีนะครับเป็นตัวผีเนี่ย โอ้ย เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ วันนี้ภาคไม่ดีก็ ทนหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อันนี้จะตัดเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าผมข้ามไปเลยไม่งั้นมันนานมากเลยมันโหลดช้าฮะ ก็ตัดเป็นแบบว่าเรารับของมาเลยนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้าง แต่ว่ารอบนี้ฮะสำหรับโคลาโบนี้ผมว่าตัวพระเอกกับไอตัวไลออสจากตัวบาซิลเก่งนะครับตัว แล้วก็ ถึงจะไม่มี combo รวมแต่เป็น combo สร้างร่างโคลนพัสนะครับซึ่งมันจะเรียกออกมาเยอะอะฮะหมายถึงว่าแบบ เปอร์เซ็นต์ติดเยอะมากนะฮะ ถือว่าดีนะครับใช้ได้เลยแล้วบาซิลก็ระยะแบบ999สุดจออย่างเงี้ยฮะ ไลออสก็เป็น ผลักกระเด็นซึ่งหลังๆมันไม่ค่อยกองหน้ามันไม่ค่อยมีตัวผลักกระเด็นเท่าไหร่นะครับมันน้อยเหมือนกันที่ทะลุอมตะและผลักกระเด็นด้วยอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ค่าแร่ไม่เยอะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะครับนี่ผมได้อิซุมิมาแล้วคิดว่าจะทำ P100 นะครับแต่ว่าก็ต้องเก็บพวก แร่อะไรพวกนี้ฮะ น่าจะทำไม่ทันภายในเดือนหรอกครับผม เพราะว่า ID เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาต้องเก็บแร่เก็บไอ ของ5ดาวที่ต้องอัพเนี่ยฮะอีกนานเหมือนกันครับ ผมก็จะดองจับมารวมเป็น P5 เต็ม100เลเวล140ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะจะได้ไม่เปลืองพื้นที่เท่าไหร่ประมาณนั้นนะครับ อ้าว สงสัยจะเพิ่มเติมอะไรนะครับ เอาบราซิลมาใส่ตู้ใช่ไหม เมื่อกี้มันไม่มีบราซิลอยู่ในตู้ใช่ไหม อัปเดตอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวหลังอัปเดต ไปซัดกันอีกสักรอบแล้วกันครับ เดี๋ยว รอให้ไปโหลดเกมอัปเดตใหม่ก่อนนะครับ ขึ้นมาอัปเดตอย่างนี้นี่ มีลุ้น โหลดมาเป็นชิวชักล่างทองนะครับ ขอตัดไปเลยนะครับ เพราะโหลดโคตรช้าเลยครับ เร่ง speed อย่างเร็วอย่างเงี้ยฮะ ปึ๊บ ไปกาชากัน ดูสิ โอ้ยโคตรอืดเลยครับ เพื่อนๆที่เล่นก็ต้องรีบเข้ามารีบเคลียร์ quest วันแรกนะครับ เรา ยิ่งเคลียร์ quest เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เดือนนี้มัน28วันนะฮะ เดือนกุมภาก็ต้องรีบเล่นนะครับ มา บราซิล ไลออส เดี๋ยวไปสุ่มกาชา F ไล่เกลือกันก่อนนะครับ ดูดิ แม่ง โอ้โห แม่งกาชา F เอ้ย เว้ย มีตัวแปลกๆพอใช้ได้6ดาว เอา อีกรอบ โอ้ย7ดาว โอ้แม่ง7ดาวมาตรงนี้จริงๆ หรือว่าจริงๆเราควรจะต้องไปกดตอนรอบนี้เลยนะ พอไม่กดนี่ มันโผล่กาชา F โผล่7ดาวมาแล้วเราจะได้ไหมเนี้ย เอาละ เตรียมละ นี่ผมไล่เกลือก่อนนะครับ เพราะว่าได้ตัวห่วยๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ได้ตัวดีจากรอบนี้แหละครับ เอา คูปอง5ใบจงเปลี่ยนเป็นโคลาโบ ขอกองหน้ามา ทวง เตะทวงหน่อย ป้าบ กบบิน นี่ก็พอจะได้นะผมว่าเอามาปั้นบินคู่บินดุไปไล่ตีชาวบ้านเขาจะได้ตีเร็วๆขึ้นหน่อย เดี๋ยวผมปั้น ไหน ลุ้นกันหน่อย มา7ดาวมาอีกแล้วว่าเซ็งว่ะ เป็ดนี่ไปเล่นลุยด่านเอาก็ได้นะครับ แย่จัง จริงๆน่าจะตัดออกไปได้แล้ว โอ้ นี่ก็มาเคลียร์เก็บ quest นะครับ เราก็ไล่เก็บ quest ไปเรื่อยๆเนี่ยฮะก็เกือบหมดนะเดี๋ยว ผมก็ไป ทำอีก3อย่างนะครับ ก็ คือ PVP เข้าไปตีตัวไหนดีเนี่ย นี่ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวนะครับ โห ทีมนี้แม่งดุว่ะ แต่รีบๆเล่นนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ จะรีบเคลียร์ quest อะครับผม ก็ซัดๆเข้าไปก่อนแล้วกันฮะ ปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวมันน่าจะช้านะครับ เดี๋ยวผมอาจจะหยุดแล้วก็ตัดไปตอนจบเลยอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ ไปเลยบินดุ แช่แข็งก่อน เสร็จแล้วก็ให้ตัวบินไปตี ตามสูตร ปาบปาบ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย กามาตาก่อนครับ แพ้ครับ แพ้ครับ <laughs> อันนี้เป็นด่าน stage วิ่งรอบนี้นะครับ ก็เป็นธาตุไม้นะครับ สีเขียวเราก็พยายามจัดตัวธาตุไฟนะครับ หรือว่าเสมอธาตุนะครับ ฮะ ก็วิธีการจัดนะฮะ มาถึงก็ ถ้าคนมีนะ มาถึงก็จับธาตุไฟไหวพริบ ธาตุไฟว่องไว ธาตุไฟพลัง ที่มี buff ตัวธาตุไฟอ่ะ ควรจะต้องมี buff วิ่งเอามาใส่ด้วยนะครับ อ่าฮะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นธาตุเสมออย่างเงี้ย เอาตัว buff วิ่งมาใส่อย่างเงี้ย ธาตุไม้อย่างเมื่อกี้มีฮิเมะอย่างเงี้ย เอามาใส่ได้นะครับ อ่าฮะ แล้วก็แต่ว่าตอนเนี้ยทีมเรามันไม่ค่อยมีอะไรก็พยายามดึงตัวที่เป็นธาตุ ตรงข้ามเอามาลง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 เสร็จแล้วก็แสงมืดอะไรก็จับใส่ไปหมดเต็มทีมไปก่อนนะครับ ตัวบินผมก็เอามาใส่นะครับ ช่วงนี้เพราะว่า มันบินข้ามไปได้บ้างอย่างเงี้ยฮะ เพิ่มกินระยะพื้นที่ได้อยู่อย่างเงี้ยครับผม นี่ก็พามาดูเกียร์ของบอสกันนะครับ บอสเราก็จะใส่เกียร์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำ quest up เกียร์กันนะครับ ถ้างั้นก็วันนี้ก็ bye bye แล้วก็จะรีบทำคลิปต่อไปจะได้ไล่ตามให้ทันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วย บ๊ายบาย